สวยเลยครับ อันนี้ลีลาป้าเฟืองนะฮะ
อ๋อ
ครับนะฮะ เอา
จริงจริง
มือเอี่ยมป่ะไหมเนี่ย
เดี๋ยวมองหน่อยครับผม โอ้บอกให้คุยกับคลิปนะฮะยิ้มอะไรไม่ทำไมไม่รู้นะ มีพิรุษนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะทำการสร้างออฟฟิศเร็วๆนี้นะครับ <laughs> ออฟฟิศน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมรับป้าเปื่องกับป้าปายนะครับ เข้าสู่สตูดิโอนะครับ โดยมีไม้อัดนะครับ
อืม
ตอนแรกจะเอาสังกะสีนะครับแต่ไปมา ไม้อัดมันเรียบกว่านะ ถ้าเกิดมาทาสีมันก็เหมือนห้องปูนนะ
ใช่
นี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามานั่งกินกันดีกว่านะครับ เอาเอ็มเดอร์เดี๋ยวผมมานั่งด้วยนะครับ
ได้จ้ะ
กล้องมันบังเนาะถ้านั่งทางหน้า
นี่ไง
ใช่แล้ว
นี่ไง
อ๋อ
เอ็มเดอร์เป่าอันนี้เอาเป่าอันนี้ แล้วก็เป่าอันนี้
โอเค
เอาเป่าอันนี้ก็ได้ครับ
อืม
อุดองอร่อยมาก
อุ้ย
อืม
นี่
อืม แต่ว่ายังไม่ได้ลวกนะ
เดี๋ยวลอง
โอ้นี่ไงสุดยอดแล้วครับไม่ต้องลวกแล้วครับ
โอเคไหม อืมมันกับพี่เขากินแบบอย่างนี้เลย
จริงเหรอครับ
<laughs> นี่มีน้ำจิ้ม
ชักไม่มั่นใจนะเอาลุยครับ
กินแบบขมๆใช่ไหม
ล้างมือกันยัง
ก็ขมเกิน ล้างแล้วครับ
ล้างแล้ว
ล้างแล้วเมื่อกี้
อืม
<laughs> ไปล้างเมื่อกี้
อืม
เอาเขามีจานมาเนาะ
นั่นแหละก็เอาขนมจีนมาข้างล่าง
ครับผม
ใช่
มาเด้อลุยครับ
อืม
กินเลย
อ่ะ
อย่าบอกนะว่าฝีมือตัวเองไม่กินนะครับ
แสบท้อง เป็นคนทำอย่างเดียว
FC ครับเอ็มเดอร์เขาไม่กินฝีมือตัวเองครับ
กิน
ถ้ากินต้องกินแล้วครับไม่เห็นครับในคลิปไม่เห็น
กินแล้ว มีอีกครกหนึ่ง
ไม่มีหลักฐานนะครับมา
มีเนี่ยน่ะยังไม่กิน
ต้องกินโค้กนี้ครับ
เดี๋ยวจะรอกิน
เดี๋ยวทำกินคนเดียวอันนั้นอะ
มันเผ็ด ใช่ทำกินคนเดียว เนี่ยเราเป็นคนทำแค่นี้เราก็ happy แล้วมีคนกินเยอะ
โอ้โห
อืม
จับหน่อยที่ใครเป็นมือว่างจับหน่อยดิ
อืม
อันนี้เป็นสะเดามัน
เออ
อืม
นะ
เหรอ
จะไม่ค่อยขมเท่าไหร่
อ๋อ
กระถินเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
เนี่ย
ที่
กระถินริม
โอ้
ผมตัดไว้ไง
รั้ว
ริมรั้วกระถินริมรั้วนะ
ริมรั้ว
วันที่ตัดยอดออกไง
อืม กินไม่ได้นะมอมแมม อืม
<laughs> ชื่อเหมือน
มันเป็นผัก
มันเป็นชื่อเหมือนแอดมินเลย
อืม
ชื่อมอมไม่ใช่ครับ
อืมเหรอ
ก็หมาตามมานอกมันก็ชื่อนี้แหละครับ
อร่อยดี
อืม
จุบกินจุบกินจิบ ฝีมือเอ็มเดอร์นะมันจะกินง่ายๆนะ
ไม่ค่อยตำนะ
ซี
อืมบอกไว้ก่อนเลย
ลาบปากปลายฟ้า กับปลายแถวบ้าน ไปไหนไม่ได้กดเอาดึง
อืม นับได้เลย
วันนี้เครื่อง
นี่
มีคนเคยกินฝีมือเอ็มเดอร์เนี่ยนับได้เลย
ครบมันก็
ใช่
ไม่ถึง5 คน จริง
อยู่สี่คนเนี่ย
จริง
เอาน้ำอยู่ข้างล่างเนาะ
น้ำอยู่ข้างล่าง เพราะว่าเราเอาผักมาไว้ข้างบน อืม
อืม มันก็เป็นใจเดียวกันเลย
อืม
ต้องกินแบบให้ดังก้วม ที่เขากินเขาเสียบไม้อยู่ตรงเนี้ย
เปียกไม้
อืม
เอาพวกผมนะกินกลืนไม้ลงในกระเพาะก่อน ดังมากแล้ว
ดังมากเลยไหมกินไปลงกระเพาะ
อืม ใช่ เหนือกว่า
ย่อยเลยได้ยินเสียงน้ำย่อยเลยใช่ไหม
ย่อยเลยแหละ คกคากคกคากนะหิว
มันไม่มีช้อนเหรอ
นี่แหละลูกทุ่ง
นะดู
อื
หรือว่าอร่อยจริงๆจริงเหรอ
ม อร่อยอร่อย อืม
ฟ้าหิวข้าวหรือเปล่า สั่นมาเชียว
อืม
อืม
น้ำมันก็อร่อยนะ จะได้ไม่มีช้อนซด
อืมเอาช้อนไหมเอาช้อนไหม
มีนะ
อืม
แล้วก็ อ่ะโซยเข้าไป
อืม อร่อย กระถินก็อร่อย
กระถินก็อร่อย
เออกระถินเนี่ยมันเข้ากันไงกับส้มตำ
อืม
นะ
อืม
ไปว่าสดน้ำเลย
อืม สดน้ำใช่ไหม
ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ อร่อยนะคะทุกคน อืม
อืมไม่ใช่ครับมันอร่อยปูมากกว่า
อืม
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 โอ้จะเกลี้ยงแล้ว FC
สองมือเลยนะคะกินไม่
มีนะ มีอีกครกหนึ่ง
อืม
ขยักไว้
เออ
เอามาเลยครับ
อืม
ถ้ามันไม่ต่อเนื่องมันก็จะอิ่มก่อนนะ
เอามาเอาให้
อำเนอเขาไว้ถ่ายเขา
เดี๋ยวนะ
เอามา
เอง
เอามาเลยค่ะ อืม
ของอำเนอร์ผิดเนาะ
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึง แยกก่อนก็ได้
อืมแป๊บนึงนะ ตั้งกล้องก่อน ครกนี้พิเศษหน่อยเพราะว่ามันเผ็ด
อืม ขนมจีนก็ซื้อตลาดหลังอำเภอเหรอ
ได้ครับ ขนมจีนสดๆอืม
ปูมันนะปูนา มัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Studio นะคะ เนี่ยนี่ค่ะ ส้มตำนะคะ อันนี้จานนี้เผ็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาให้ทุกคนลองชิมนะคะ ว่าฝีมือเอ็มเดอร์เป็นไงบ้างนะคะทุกคน เนี่ย เทเลยไหม รวมกันเลยไหม
ไม่
แยกกันใช่ไหม
ควรแยกครับ
อันนี้จะเผ็ดนะคะทุกคน
ไม่มีใครสอนว่าให้เทรวมกันนะ รสชาติมันจะหาย เพราะแต่ละจานแต่ครกไม่เหมือนกัน
มา
จริงเหรอ
จริงครับไม่เหมือนครับ มันทำให้เสียรสชาติ
ลงเนี่ย
อืม
จะให้ลองชิม ครกนี้ ลอง
โอเค
ตัวเผ็ด
<laughs> กินเลย
ตัวเผ็ด
ไม่ต้องกลัว
ไม่ไหวผม
ไม่ได้เผ็ด
ดูหน้า
เผ็ดแล้วฮะ
ขนาดนั้น
แมงกะบี้ก็รู้อ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่เผ็ดขนาดนั้น
น็อกแล้วครับ
นอกก็เหรอ
และนี่ก็พอดีเลยเนาะ
เดอร์กินเผ็ดเหรอ
ครกนี้พอดีเนาะ
ครกนี้เผ็ดนะคะทุกคน
เต็มที่ครับ
อืม อื้อหือยุง
เป็นไงเผ็ดไหม
เป็นไงบ้าง
คำแรกยังไม่รู้สึก
คำแรกยังไม่รู้สึกเลยต้องคำ